จะมาสาธิตวิธีการเชื่อมกล้องวงจรปิดแอป iCam แบบไม่สแกนนะคะขั้นแรกลูกค้าเสียบปลั๊กไฟเลยนะคะ แล้วรอกล้องทำงานก่อนค่ะ
กรุณารอการเชื่อมกล้อง
เมื่อกล้องพูดรอบแรกแล้วนะคะ กดปุ่มรีเซ็ตที่ตัวกล้องก่อนค่ะ กดค้างไว้นะคะ
รีเซ็ตสำเร็จ กรุณารอเครื่องรีบูต
รอกล้องทำงานอีกหนึ่งรอบค่ะ
กล้องเริ่มต้นทำงาน กรุณารอการเชื่อมกล้อง
จากนั้นเข้าแอป iCam เลยนะคะ iCam 365 ค่ะ กดบวกเพิ่มอุปกรณ์นะคะ เลือกเพิ่มตามประเภทนะคะ เลือกกล้องวงจรปิดค่ะ เลือกกล้อง Wi-Fi ค่ะ เลือก Wi-Fi Hotspot นะคะ อันแรก ติ๊กฉันได้ยินค่ะ แล้วกดต่อไป กดเข้าใจแล้วค่ะ จะมีให้เลือกชื่อ Wi-Fi กล้องนะคะ ขึ้นต้นว่า iCam กดเลือกเลยค่ะ มาถึงหน้านี้ให้ใส่ Wi-Fi บ้านนะคะ ข้างล่างเป็นรหัสผ่านค่ะ เลือก Wi-Fi บ้านของตัวเองและรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ กดต่อไปค่ะ กดเข้าร่วมค่ะ กดเชื่อม Wi-Fi ที่ขึ้นต้นว่า iCam ค่ะ
ได้รับสัญญาณเชื่อมต่อเราเตอร์ Wi-Fi เชื่อมต่อระบบคลาวด์
มาถึงขั้นตอนนี้รอให้กล้องเชื่อมต่อนะคะ
กรุณารอสักครู่ เชื่อมต่อสำเร็จ
เชื่อมต่อสำเร็จแล้วค่ะ ตั้งชื่ออุปกรณ์เลยนะคะ แล้วกดเสร็จสิ้นค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ